กอนะครับจากของเรือใส่ครับผมของเรือใส่มาทำเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวชาวซีเตทุกคนครับผมอันนี้ขาคดีมาพามาสานกระต่ายเนาะครับนะนี่ครับผม เดี๋ยว ทำไปเรื่อยๆครับผม นี่ประกบครับผมเนาะ การว่าเป็นประกบกับหน่วยที่ต้องการอยากได้ขนาดใดเนาะครับนะครับผม ลื่นนะครับโอ้ลื่น ไปทำให้รอบก่อนรอบก่อน ไปทำให้รอบก่อนรอบก่อน เคี้ยวขันนะครับเนาะครับผมสานไปเรื่อยครับผมมือไม่ เคี้ยวขันนะครับเนาะครับผมสานไปเรื่อยครับผมมือไม่ ครับ ไปทำให้รอบก่อนรอบก่อน ทำสีตรงสีจีน เพื่อความสวยงามนะครับเนาะ ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวชาวซีเปทุกคนครับผมอันนี้อาจจะดีมาพระมาสารกระต่ายเนาะครับนะครับผม เดี๋ยว สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวชาวซีเปทุกคนครับผมอันนี้อาจจะดีมาพระมาสารกระต่ายเนาะครับนะครับผม เดี๋ยว กันสีตรงสีจีน เพื่อความสวยงามนะครับนะ ครับ ลื่นแล้วครับโอ้ลื่น ราคาดีขึ้นไปด้วยครับผมเนาะ เคี้ยวขันนะครับเนาะครับผมสานไปเรื่อยครับผมมือไม่ นี่แหละจริงๆนะครับลื่นนะครับโอ้ลื่น ราคาดีขึ้นไปด้วยครับผมเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับผม สานไปเรื่อยๆนะครับนะครับผม น้องพี่น้องเนาะครับผมอันนี้มีแต่สีเหลืองเลยแต่สีนี้สี ครับเหมือนเคยนะครับเนาะกำลังเริ่มครับผมเริ่ม จะก่อแล้วครับจะของเรือใส่ครับผมของเรือใส่มาทำเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวชาวซีเตอร์ทุกคนครับผมอันนี้ขาชลีมาพามาสานกระต่ายเนาะครับนะนี่ครับผม เดี๋ยว ครับ สานไปเรื่อยๆเนาะครับนะครับผม เนาะพี่น้องเนาะครับผมอันนี้มีแต่สีเหลืองแต่สีมีสี เขียวขันนะครับเนาะครับผมสานไปเรื่อยครับผมมือใหม่ บ่ หนักจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับผม ไปทำให้รอบก่อนล็อกก่อน กันสีตรงสีจีน เพื่อความสวยงามนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวชาวซีเตอร์ทุกคนครับผมอันนี้ขาชลีมาพามาสานกระต่ายเนาะครับนะนี่ครับผม เดี๋ยว ไปทำให้รอบก่อนล็อกก่อน ไปทำให้รอบก่อนล็อกก่อน ลื่นแล้วครับโอ้ลื่น นี่แหละจริงๆนะครับ ครับ กันสีตรงจริงๆ คือความสวยงามนะครับเนาะ